สวัสดีครับพี่น้อง แม่วันนี้ก็เรื่องหินทีเดียว เพราะ คนที่อธิบายได้จริงๆ ก็คือพระพุทธองค์ท่านนั่นแหละพี่น้อง แต่ถ้าใครจะอธิบายด้วย นั่นก็หมายความว่าคนนั้น ก็ต้องสำเร็จมรรคผล เป็นพระพุทธองค์เสียก่อน แล้วถึงจะเข้าใจ สาเหตุอย่างหนึ่งพี่น้อง เวลาที่ เราเนี่ย ก่อนที่จะตาย เรา ก็เอากุศลไปได้ เท่าที่จำเป็น พระพุทธองค์ท่านก็เลย เรียกว่า สะสมกุศล มาเท่าไหร่ก็ ยกให้ สรรพจิตสรรพชีวิตหมดทุกอย่างเลย แล้วทีนี้ พระพุทธองค์ท่านก็ไปสร้างกุศลใหม่ เพราะท่านปรินิพพานไปแล้ว ก็สามารถจะสร้างบุญกุศลใหม่ ขึ้นมาทดแทน ส่วนที่ท่านได้ประกาศสละ ส่วนพี่ สละอยู่ทุกวันอยู่แล้ว เรียกว่า เวลาพอแผ่เมตตา กุศลอันนี้ขออุทิศให้กับสรรพจิตสรรพวิญญาณมันก็ไปหมดอ่ะพี่น้อง พอยิ่งทำก็ยิ่งได้มาก ยิ่งมีกุศลมาก ไอ สิ่งที่เป็นอกุศล ไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่ เช่นเงิน ทองทรัพย์สมบัติ เพราะฉะนั้น ถ้าดูให้ลึกเนี่ย พี่พูดบ่อยถึงคำว่าอามิสนำมาซึ่งมาร ประเด็นนี้ด้วย เพราะว่าเงินทอง ที่เราได้ นั่นก็หมายความว่า จะต้องเอากุศล ที่เรามี ไปแลกกัน เพราะฉะนั้น บางคนเนี่ย ดีใจ ที่ อุตส่าห์ทำบุญมาแล้ว รวย แต่พี่ เห็นแตกต่าง แล้วก็ ไม่เรียกว่า ไม่ขอรวย ขอมีกินมีใช้พอ อยู่ไปแบบนี้พี่น้องสบายๆเจอใครก็ไปแนะนำสมาธิ อย่างอยู่ที่บ้านนี้ก็สบายเลยพี่น้อง แนะนำ ผ่านกลุ่มศิษย์หลวงพ่อจรัญ นั่งกันได้เป็นวันนะพี่น้อง เพราะว่ากระทู้เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา พี่ก็ตอบไม่ทันหรอกพี่น้อง เอาแต่ว่าบางอัน ที่ตอบได้ก็ตอบได้ ส่วนหลักธรรมเนี่ย ถ้าเอาเข้าจริง พี่ก็ตอบได้ทั้งหมด หรือว่า แม้แต่ เอาเรียกว่า เอาโครงเรื่องมาเล่าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว ก็จะมี เรียกว่า พระมาสรุปเอาไว้ พี่ก็ได้กระจายให้เห็นชัดเจนขึ้น ว่าคำสอนนั้น สอนว่าอย่างไร ฉะนั้น กุศล พี่บอกนะว่ายิ่งสละยิ่งได้มาก ไม่เหมือนเงิน ยิ่งสละ ก็คือสละไปก็หมดไปพี่น้อง แต่ว่ามีคนเนี่ย เขาก็เข้าใจว่ายิ่งสละเงินไปมาก ก็ยิ่งได้มาก เหมือนกับกุศล แต่ว่า พี่ลองดูแล้ว ก็ ถ้าเป็นแบบนั้น ป่านนี้พี่รวยไปนานนะพี่น้อง ฉะนั้น บุญกุศลเนี่ย สร้างได้ตลอด เรามีต้นทุนคือพลังสมาธิ ยิ่งบำเพ็ญเพียรนาน ก็ยิ่งสะสมพลังไว้ได้นาน ก็เหมือนกับคนทำชั่ว ก็ยิ่งสะสมพลังชั่วไว้ได้นานเหมือนกัน พอจะทำดีขึ้นมา สักที ก็ทำยาก คนชั่ว จึงทำดี ต้องเรียกว่ายากกว่าคนทำดีอยู่แล้วมาก เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อคนทำดีจะไปทำชั่วบ้าง มันก็ยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้น คนทำชั่วจึงต้องพยายาม ทำความดี มากกว่าคนที่ทำความดีเสมอต้นเสมอปลาย อันนี้ ชัดเจน เพราะว่า ถึงแม้ว่ากุศลเนี่ย ของพระพุทธองค์ท่าน จะสละไปแล้ว แต่พอสละไปแล้ว ไม่มีทางไปพ้นจากพระพุทธองค์ท่าน ได้พี่น้อง เพราะ ยิ่งให้ไปยิ่งได้มา และได้มาทันทีเดี๋ยวนั้น ยกเว้น คนจะเอาไป ขอให้ได้ผลตอบแทน อย่างเช่นว่าขอให้ได้เงินเยอะๆขอให้รวยขอให้อะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะช้า เพราะ เราเนี่ย มีกรรมอย่างอื่นอยู่ อย่างพี่ เรียกว่า มีเท่าไหร่ก็สละให้หมดนะพี่น้อง ประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปสร้างใหม่ทำใหม่เดี๋ยวก็เกิดกุศลขึ้นมาใหม่กุศลอันเก่าเนี่ยก็อุทิศไปให้แก่สรรพชีวิตสรรพจิตทั้งโลกให้ได้มีความอยู่ร่มเย็น เวลาที่จะทำงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิด -19 เรื่องสารสามพิษ เนี่ยพี่น้อง ก็ต้องใช้ พลังจิต กุศล ที่สั่งสมมา ไปทำ เช่นจะทำให้สารพิษเนี่ย ไม่มีฤทธิ์ ก็ต้องใช้กุศล ไปทำทั้งหมด รวมทั้งแม้แต่เรื่องโควิด -19 ด้วย มีเท่าไหร่ก็นั่นแหละพี่น้อง เอาไปทางนั้นทั้งหมดเอาไปสร้างกุศล ให้กับผู้คน ทำตลอดชีวิต ตั้งแต่วันแรก ที่ทำสมาธิอย่างถูกต้อง จนถึงวันนี้ ก็เรียกว่า บุญกุศล ก็คงไม่ต้องพูดถึงว่า จะได้มากขนาดไหน ยิ่งสละไปมากเท่าไหร่ ยิ่งได้มามากเท่านั้น สละอีก ก็ได้กับตนเองอีกเพราะฉะนั้น พระพุทธองค์ท่านเนี่ยเมื่อสละกุศลไปแล้ว ก็เรียกว่าก็ได้มาอีกเพราะฉะนั้น ท่านก็คงรู้ว่ากุศลเนี่ย ของใครของมัน อุทิศ ให้คนอื่นได้ แต่เวลาอุทิศไปเราได้ด้วย เหมือนกับ ไอ เอกสาร นะพี่น้องเวลา ถ่ายออกมาหนึ่งแผ่น มันก็กลายเป็นสองแผ่น แผ่นหนึ่ง เราก็เอากลับมา ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยไม่สูญเสียกุศล จากการทำบุญแม้แต่ อย่างเดียว ฉะนั้นยิ่งทำมาก ก็ยิ่งได้มาก ประมาณนี้ ก็ อันนี้พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ